วันนี้จะขอสัมภาษณ์คุณยายปิ่นพวงทองนะฮะ ความจริงท่านก็ไม่ได้แก่อะไรมากหรอก แต่ว่าผมขาว งามก็เลยเรียกตามลูกตามหลานไปว่าคุณยาย ก็เป็นตั้งแต่ คุณยายคุณป้าคุณทวดก็แล้วแต่ใครอยากจะเรียกกันแล้วกัน ท่านก็ เอ่อ ได้รับบัญชาจากหลวงพ่อว่า ให้ อธิบายถึงวิธีปฏิบัติตัว ซึ่งหลักใหญ่ๆของพวกเราก็มี ทานศีลและภาวนา นี้ในด้านทานเนี่ยรู้สึกจะของท่านเป็นเรื่องเด่นมากใช่ไหมหน่วย
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อ ทุกครั้งก็จนได้สมญาจากอาจารย์แดงว่าไงนะคะ อาจารย์แดง
สัญญาว่าอะไรนะคะป้าปิ่น
อ๋อมหาอุบาสิกาครับ
อ่า ซึ่งสมญาอันนี้ท่านก็ไม่ค่อยจะชอบใจนักนะฮะเพราะว่า รู้สึกจะจะยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับท่านท่านว่านะแต่นี่ก็เป็นเรื่องของคนอื่นเขาปากคนอื่นเราก็ไม่เกี่ยว นิทานเป็นเรื่องนำ ก็พวกเราก็คิดว่าท่านจะเป็นตัวอย่างที่ดี ในเรื่องทานบารมี ส่วนด้านศีล ก็ กับภาวนาเนี่ย ก็คุณยายจะเป็นผู้อธิบายเองก็แล้วกัน
อธิบายตอนไหน
ว่าศีลเนี่ยคุณยายเอ่อรักษาศีล เอ่อห้าเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปีไหนคะ
มันก็มีอารมณ์ พรหมวิหารสี่ประการ เนี่ยสีโยธตาอามีอะไร
ก็ถ้าพรหมวิหารสี่ก็
คือเมตตา
ถ้าเมตตามันก็พอมีมากนะฮะ ศีลก็มีบ้างบกพร่องบ้าง นะฮะ แต่ปฏิบัตินี่หย่อนมากเลย
ศีลห้าเนี่ยคุณยายเคร่งครัดมาสักกี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งเรามาเจอหลวงพ่อเนี่ยค่ะ
ปีเท่าไหร่คะ
รู้สึกจะสิบแปดใช่ไหมสิบสิบเจ็ดหรือสิบแปดเนี่ยค่ะ
ปี
สองพันห้าร้อยสิบแปด
สองพันห้าร้อยสิบแปด
สองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะ
เอ่อไอตอนนั้นเห็นเคยเล่าว่านั่งให้ยุงมันกัดแล้วก็ตบแซวเป็น
ค่ะ
ก่อนนั้นเราก็ตบสนุกเลยนะฮะ
ค่ะ
พอหลังจาก
อยากกัดก็เลย เอาเท้าวางแล้วก็
จะร้องจะตาม
จบ
หา ตาเจ็บ
คือตอนนั้นก็ ก็ก็เป็นแม่บ้านซึ่งทำกิจกรรมทางบ้าน ก็มี โทสะโมหะตาม
เยอะเลย
เยอะเลยนะฮะโทสะได้ทราบว่า เลี้ยงพระทำบุญเลี้ยงพระทีก็
โม
บงบงบงเมง
โมหะอ่า
มากมายอยู่
คือค่ะคนเลี้ยงพระมากแต่ว่าก็โมโหมากโดยที่ว่าคนทำนี่ไม่ถูกใจกลัวไม่ทันบ้างอะไรก็แล้วแต่ นี่มาเจอหลวงพ่อก็ ก็มาทำกับหลวงพ่อก็รู้สึกว่ามันสบายใจดีก็ตัดไอ้พวกยุ่งยากปัญหาต่างๆออกหมดเลย คือมาทำโดยวิธีสังฆทานโดยตั้งจิตดีๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วแผ่ส่วนกุศล นะฮะ รู้สึกว่าหลวงพ่อท่านแนะนำเนี่ยถูกใจมากโดยที่เราก็ไม่ต้องเกิดโทสะและอายุก็มากแล้วทำก็ไม่ไหว ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนวิธีมาทำแบบ ทำกับหลวงพ่อเนี่ย ก็รู้สึกว่า ไอ้อารมณ์ไม่ดีต่างๆเนี่ยเวลาเราทำบุญจะไม่มี
ก็ได้บุญเต็มที่นะคะ
ก็ก็คิดว่างั้น
และ
คือเดิมที่ว่าบุญที่ทำมากๆก็คือเลี้ยงพระทั้งวัดอะไรที่วัดโพ
วัดร้อยกว่า
เป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็
ร้อยกว่าคนอีกร้อยกว่า
ความวิตกกังวลในด้านให้สมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็ก็มีมากอ่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่อยู่จะถาม
จะถามว่าที่คุณยายว่าการปฏิบัติของคุณยายหย่อนนะแปลว่ายังไงคะ
แต่ว่า แม้มันนานแล้วนะก็เคยไปหาอาจารย์ลีเนี่ยค่ะ ที่ที่วัดอะไรไม่ทราบ
ค่ะ อโศการามอโศกไม่ใช่
ไม่ใช่ที่นี่ค่ะปฏิบัติก็ทำไม่ได้ เช่นอย่างท่องพุทโธนะคะคือ
ค่ะ
ท่องแล้วรู้สึกมันเหนื่อยในใจแล้วก็ไม่เคยท่องนะไม่เคยทำ ก็มาเจอหลวงพ่อนี่ท่านให้ปฏิบัติ ก็อย่างว่าก็นั่งไปก็ปฏิบัติ ก็ท่องเลยก็เดี๋ยวเดียวแล้วก็เมื่อยปวดก็ไม่ทำ ตลอดมาเลยฮะตั้งแต่เจอหลวงพ่อก็ไม่ทำเหมือนกัน
อ๋อแล้วแล้วตั้งแต่ศีลห้าครบบริบูรณ์อย่างเงี้ยนะคะรู้สึกว่าปฏิบัติเนี่ยมันดีขึ้นบ้างนะคะจากที่แต่ก่อนนี่เคยอึดอัดเบื่อเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่ามัน ก็ พยายามค่ะแต่ก็ไม่ดี
ค่ะ
ไม่ดีจนกระทั่งมาหลวงพ่อฝึกมโนยิทธิ อะไรนะคะ
แบบ
แบบเก่านู่นน่ะ
แบบเอ่อ
เมนาถังเมนา
เมนาโถเมนาถังแล้วเขาก็เต้นกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ฉันก็ลืมตาดูดูใครจะเต้นยังไงทำอะไรนะเห็นหมดเลย
ไม่ยอมทำ
ค่ะ
ไม่ไม่ทำค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างว่าเราแทนที่ว่าจะพิจารณาจิตเราให้สงบ หรืออะไรไม่ค่ะคือว่าใครตึงตังปั๊บก็ความรำคาญ
แล้วคุณยายรำคาญแล้วคุณยายเป็นห่วงเขากลัวจะเจ็บหรืออะไรยังไงคะ
ก็มีทุกอย่าง
ด้วยกันนะคะ
ค่ะบางทีก็กลัวเขาจะล้มโดนขันไม่คอยเอาหมอนรองให้เขามั่งอะไรเนี่ย
เรียกว่าเป็นแผนกบริการ
ธรรมดาคุณยายมีใจเมตตาอยู่เป็นปกติบ่อยๆใช่ไหมฮะ
ก็ก็อันนี้ก็ไม่ทราบมาแล้วแต่
อันนี้ อันนี้นะฮะเพราะว่ามันสังเกตง่าย
ค่ะ
คือผมเห็นคุณยายหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีเมตตาเป็นปกติเนี่ย ความจริงคุณยายไม่รู้ว่าไอ้เนี่ย มันคือการทำสมาธิโดยอัตโนมัติ เพราะคนที่มีเมตตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเนี่ยแสดงว่าเจริญเมตตาพรหมวิหารสี่โดยอัตโนมัติตัวไม่รู้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเมตตาที่มันเป็นอยู่เป็นนี้เนี่ยก็เท่ากับจิตเนี่ยมันทำสมาธิในตัว อันนี้ก็หมายว่าความจริงแล้วเราไม่ต้องไปนั่งพุทโธพุทโธแต่มีอยู่ไอ้นี่เป็นปกตินี่ฮะคือเขาเรียกเจริญพรหมวิหารสี่ในตัว จะเจริญเมตตา
อันนี้อาจจะเป็นได้ค่ะตั้งแต่เจอหลวงพ่อนะคะ
อืม เนี่ยตัวเนี้ย
ก็รู้สึกจิตใจเนี่ยดีขึ้นเยอะนะคะ ฟังท่าน เทศน์หรืออธิบายอะไรเนี่ยบางอย่างที่เราเคยคุ้นแค้นอยู่เรื่องอะไรค่ะมันมันมันตัดชั่วออกไปได้
อ๋อ
นะฮะมีอันนี้มีนะแล้วอารมณ์ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้น
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
โดยแล้วก็
ใจคอเยือกเย็นหนักแน่นขึ้น
ค่ะค่ะ
ขอขอแทรกสักนิดหนึ่งในกรณีเอ่อการปฏิบัติคือการนั่งภาวนาหรืออะไรเนี่ย เป็นจุดอ่อนอันหนึ่งของคุณยายก็คือว่าคุณยาย ได้รับบทเรียนจากได้เห็นว่าคนปฏิบัติน่าจะเป็นบ้าไปคือผู้ใกล้ชิดเนี่ยหลายราย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการ นี่ท่านก็มีรู้สึกกลัวอย่างนั้นใช่ไหมคะยาย
โอ้โหค่ะ
ใช่ กลัวแล้วก็เป็นห่วงทุกคนที่ปฏิบัติกลัวจะไปเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
นะคะแล้วตัวเองก็คิดว่าตัวเนี่ยทำไปแล้วเดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็รู้สึกว่าเชื่อ ในพระพุทธเจ้าในศาสนานี่ดีอะไรนี่เชื่อทุกอย่างแต่อันปฏิบัติเนี่ยคือเห็นอันนี้มาแล้วก็ไอ้ความกลัวเนี่ยมันจับจิตจับใจเลยว่าก็เดี๋ยวสติมันจะเสียไป
ค่ะ
นะคะก็เป็นอย่างนั้นนะกลัวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จากสังขาร ปวดหลังกับกระชาข้างขวาเนี่ยทั้ง
ค่ะ
มือทั้งเท้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้านั่งไปแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งก็มันจะเมื่อยเมื่อยแล้วเราก็ต้องพลิกไปพลิกมาก็กลัวผู้ที่นั่งข้างเคียงเขาจะรำคาญ
ค่ะ
ก็แม้แต่บ้านสายลมก็ทีหลังนี่ก็ไม่ไป
ค่ะ
เพราะว่าเกรงใจผู้ที่เขานั่งกลัวว่ามันจะเป็นบาปไอ้เราปฏิบัติไม่ได้ใช่ไหมฮะก็จะเป็นบาปจนกระทั่งหลวงพ่อมาฝึกมโนยิทธินี่ นะฮะไอ้แบบลืมตาดูเขาเต้นเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเต้นโอ้ยสนุกจ้าดูเขาเต้นฮะจนมาระยะหลังเมื่อเดือนพฤศจิกาหรืออะไรฮะที่หลวงพ่อฝึกใหม่
ไวๆนะแบบแบบ
ค่ะ แบบ
แบบ
แบบผสมนะฮะแบบผสมนามพัทธะแบบใหม่เอี่ยมเนี่ย
นี้ค่ะ
ซึ่ง
แบบอะไรฮะ
วิปัสสนายังไม่ถึงวิปัส
ไม่ใช่วิปัสสนาอะไรฮะ
นามพัทธะ
นามพทะเนี่ยนะฮะแล้วหลวงพ่อจะต้องมาพรมน้ำมนต์
ค่ะ
แล้วให้มีขันมีเหรียญสลึงหนึ่งก็มีดอกไม้สามดอกกระทูบสามดอกมีกระดาษ
ค่ะ
ที่ปิดหน้าผาก ทีนี้พอหลวงพ่อจะต้องมาพรมน้ำมนต์แล้วก็มาส่องไฟหรือธูปอะไรเนี่ยก็ด้วยความกลัวหลวงพ่อก็ต้องฝืนใจทำ
ค่ะ
นะฮะฝืนใจทำก็ทำไปอย่างนั้นค่ะแต่นี้ไม่กล้าลืมตาแล้วด้วยความกลัวเดี๋ยวหลวงพ่อจะด่าว่าแกไปแล้วยังอย่างนี้อ่ะใช่ไหมฮะก็ด้วยความกลัว
แล้วก็ค่ะ หลับตาแล้วก็นมัสทะเนี่ยภาวนาไปได้ตลอดนะคะเวลาเราปฏิบัติได้ทำยังไงคะ
ก็หลับตา ก็ก็ ดีดีกว่าพุทโธอันอันอันไม่ใช่นะมะพะทะนะอันโน้นอ่ะ
เพราะยาวกว่าอ๋อ อันเมนาถังนะคะ
เมนาถังเมนาโถก็คือรู้สึกว่า ทำให้จิตเราเนี่ยสำรวมได้ดีขึ้นเพราะว่าเรา มันวุ่นวาย
ไม่ใช่เมนาถาพุทธังมัจจิ
อันนู้นค่ะหาพุทธังมัจจิก่อน
อืม ผู้ทางมัจิตนี่
อ่า
นะฮะ
แม่ขจิตค่ะ
อันนั้นรู้สึกว่า มันก็ทำท่าจะล้มเนี่ย
เอาไม่ไม่ เริ่มเริ่ม
ค่ะ
เริ่ม
อันที่เขาเต้นกันเนี่ยมันก็ทำท่าจะล้มจะหงายก็ฝืนไว้ว่าฉันไม่ล้มฉันไม่ยอม ไม่ยอมทำไม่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 ลืมตาดูเขาก็ไม่ยอมทำพอจิตเป็นสมาธิมันจะล้มก็ไม่ยอมแล้วไม่เอาแล้ว
ค่ะอ๋อ อ๋อ คือคือมันก็มีเป็นสมาธิแล้วก็ทำทำท่าจะล้มเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ฝืนเอาไว้
มีค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็เคยเวลาวันนั้นหลวงพ่อไปพูด ที่บ้านคุณหญิงเยาวมานนะ
ค่ะ
ก็เลยยังเรียนกับท่านบอกว่าเป็นสมาธิดีค่ะแต่ก็ไม่เอา
ค่ะ อ๋อ
อืม
นโมพุทธะเนี่ยนะคะค่ะ
ด้วยความกลัวค่ะ
อ๋อกลัวจะ
อันนู้นนะฮะอันอันเม
อัน
นะ
นา
อัน
เมียถามเมียโต
เมนาเมนาถาเมนาแต่นี้มาเมื่อเดือนอะไรพฤศจิกาอะไรที่หลวงพ่อฝึกแบบใหม่
อ๋อค่ะ
ครับครับมีศึกษา
นะฮะ
ค่ะ
ที่ให้ท่องเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็ไปทำ
นะมะพุทธะนะฮะ
นะมะพะทะฮะแต่นี่ก็ยังด้วยความกลัวหลวงพ่อเนี่ย
หลังอ่า
นะฮะกลัวถูกด่า
ค่ะ
<laughs> ทีนี้ก็ก็ทำทำไปก็อย่างนั้นค่ะอุ้ยปวดแขนปวดขาอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เรื่องอีกค่ะตอนนี้ก็นั่งรถกลับมา กลับบ้านเนี่ยฮะคุณพุทธาก็นั่งมาด้วยแกอยู่ปากซอยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แกก็บอกว่าแกไปที่วัดเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าให้ตัดขันธ์ห้า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะไอ้เราก็นึกด่าในใจนึกด่าตัวเองว่าโธ่หลวงพ่อให้ตัดขันธ์ห้าแต่เรานี่มานั่งห่วงขันธ์ห้าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะปวดตรงนั้นเหรอคะ
แต่ก่อนนี้ปวดหัวเข่าปวดขานะไม่พอเวลานี้เราจะต้องยกกระดาษขึ้นมามันมาปวดแขนอีก
ค่ะ วิ่งเลยอ๋อค่ะ
ใช่ไหมมันก็เป็นขี้ห่วงขึ้นมาฮะ
อ๋อมันก็หลายขันเลยนะคะ
มันแทนที่เราจะตัดขันธ์ห้าใช่ไหมมันปวดแขนขายังไม่พอตอนนี้มาปวดแขนอีก
ค่ะ
นะอีกคืนนั้นนะปวดเต็มที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็นึกว่างั้นจนกระทั่งหลวงพ่อมาเมื่อเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
อีกคืนสุดท้ายค่ะ ก็ไปนั่ง ก็ไปนั่งก็กำลังนั่งเนี่ยก็ท่องกันนี่ว่าตอนนี้ไม่เอาแล้วขันธ์ห้าเนี่ยเพราะว่าเราได้ยินคุณพุทธาว่างั้นว่าหลวงพ่อว่า
ค่ะ ว่าตัดกันค่ะ
ใช่ตอนนี้เราก็อ่ะ ก็ได้ยินหลวงพ่อท่านสอนด้วยตอนแรกอ่ะก็ตัดขันธ์ห้านึกตัดนะ ก็กำลังท่องอะไรนะมะพะทะ
ค่ะ
นะฮะท่องไปท่องไปนะฮะก็รู้สึกจิตมันจะนิ่งค่ะแล้วก็มันก็วุบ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 หมุนเลยนะฮะที่ศีรษะเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกเข้ามัน
รู้สึกเวียนหัวเหมือนเวียนหัวไหมคะ
จะ เป็นตะไลขึ้นไปโอ้โหพอดีกริ๊งหมดเวลา
อ๋อ อ๋อหมด แล้วเปิดฉากต้องปิดฉากเลย
ฉากฉากเลยแต่ฐานที่ไม่ทำอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วแล้ว
ทีนี้ก็ ก็กลับบ้านก็ไม่ทำเลยทั้งทั้งที่หลวงพ่อบอกว่ากลับไปบ้านแล้วให้ทำอย่างนั้นนะยิ่งเวลาตื่นนอนเช้าอะไรนะ
ไม่ไม่ทำ
ก็ยังไม่มีทำก็
ไอ้เรื่องพุทโธ
ตื่นโดยมากตื่นเช้าพุทโธทำแต่ก็ไม่ไม่มาก
ไม่มาก
ค่ะแต่นี้ก็มาได้อันนี้ก็ ตอนนี้ก็พุทโธก็ได้จะขึ้นกระไดลงกระได ที่ตอนขึ้นนี่คือว่ากลัวตัวเนี่ยจะพลาดหกล้ม ก็พอจะขึ้นก็พุทโธพุทโธขึ้นถึงสุดนะแล้วเวลาลงเนี่ยค่ะ ตื่นเช้าจะลงหรือตอนจะลงก็พยายามพุทโธคือไม่ให้ตกกระได
แล้วก่อนนอนนี่คุณยายภาวนาไหมคะ
ก็สวดมนต์นะคะ
ค่ะ
สวดมนต์แล้วก็ อ่า
เทปหลวงพ่อกล่อม
แล้วก็เทปหลวงพ่อแต่ก็มีอยู่อันหนึ่งมันก็แปลกเหมือนกันนะคะ คือสวดมนต์เสร็จแล้วก็สั้นๆนะคะแล้วก็อธิษฐานนะ นะคะ
ค่ะ
ขอให้ข้าพเจ้าในสิ้นอาสวะกิเลสถึงความพ้นทุกข์เข้าพระนิพพานแต่ไม่ใช่ชาติปัจจุบันหรือฉับพลันอย่างหลวงพ่อว่านะแต่มันเป็นประมาณนานกี่มันน้อยไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
จนกระทั่งมาเจอหลวงพ่อหลวงพ่อก็ให้ ในชาติปัจจุบันนี้
อ๋อ
นะคะ
ถูกใจอีก
ก็ถูกใจอีกก็ยึด
ค่ะ
แล้วก็กลางคืนก็จะนอนก็ฟังเทปเนี่ยฟังจนหลับไป
ค่ะ
พุทโธก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ก็ได้ตอนขึ้นกระไดลงกระไดเนี่ย แล้วถ้าถ้าไปไหนไกลๆแล้วก็ ก็เอาละกลัวเหนื่อยกลัวอะไรก็จับพุทโธแล้วก็เดี๋ยวมันก็ลืมไป
แล้วก็หายเหนื่อยใช่ไหมคะ
ก็ได้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ดีแต่ว่า
แต่เวลาถ้าถ้านั่งเข้าที่นี่ไม่เอาละ
ไม่เอาละ
อ๋อค่ะ
มันเป็นอย่างนั้น
แต่เวลาถ้าทำอะไรต่ออะไรเนี่ยภาวนาไปด้วยเราก็ได้
ก็บางครั้งที่มีสตินึกได้
ค่ะ ค่ะ
คือไม่เอาเลยค่ะมาเอาจริงๆเมื่อเดือนพฤศจิกาเนี่ย
อ๋อค่ะ
ที่หลวงพ่อนะคะด้วยความกลัวหลวงพ่อ นะ
แต่รู้สึกว่าท่านเป็นเจ้ากรมข่าวนะคือท่านฟังข่าวและเทศ ในวิทยุทุกรายการ
อ๋อ
อันนี้เป็นปกติของท่านนะฮะคือจับความได้มากน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านจะอธิบายนะฮะ
ก็แล้วแต่ฮะคือฟัง ธรรมะยานเกาะนี่อยู่เสมอ
ค่ะ
เพราะงั้นก็นานๆก็ต้องไปวัดมหาธาตุไปทำบุญให้ค่าวิทยุเขาซะ
อ๋อค่ะ
คือเป็นวิทยุที่กล่อมอยู่เรื่อยอะนะฟังมาเรื่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดีไม่ดีก็ฟังไป ถ้าไม่ถูกใจก็อย่าไปฟังถ้าถูกใจก็ฟังไป
อืม
ก็อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องตอนคุณยายฝึกนะคะพอหลังจากฝึกฉากของนั้นแล้วคุณยายไปฝึกกลับไปฝึกอีกเมื่อไหร่คะ
ไปที่วัดเมื่อเดือนพฤศจิกา วันที่เท่าไหร่นะวันวันศุกร์อะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วฮะ
ค่ะ วันศุกร์เนี่ย
อ๋อ เอาเร็วๆนี้เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเนี้ยที่ถูกสัมภาษณ์เนี่ยครับ
แปดแปด
วันศุกร์
แปดศุกร์
ที่เท่าไหร่ วันที
ยี่
่
ยี่สี่ยี่ห้า
ค่ะ
ยี่ห้า
ก็ไปฝึกฝึกก็ ก็หลายวันอยู่ค่ะก็รู้สึกว่าจิตนี่ดีขึ้นนิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่แล้วก็ คือฉันเป็นคนวุ่นวายแต่ไหนอะไรเวลาไปวัดก็หอบของไปทำบุญมั่งอะไรมั่งมันก็จุกจิกจุกจิกเนี่ย
ค่ะ
หลายอย่างซึ่งทำนะแล้วมาตอนนี้ก็รู้สึกค่อยๆตัดไปค่อยๆตัดไปรวมทั้งไอ้สังขารเราไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ
รู้สึกจิตใจมันดีขึ้นด้วยอาการที่ตัดหรือยังไงก็ไม่ทราบนะ ก็ไปฝึกนะ ก็สักสองสามวันนะ ก็รู้สึกจิตดีขึ้นแต่ก็ไม่เคยคิดว่าเรานี่จะได้ถูกสัมภาษณ์เพราะว่ามันยังใช้ไม่ได้นะคะในใจ
ที่ที่คุณยายว่าจิตดีขึ้นนะดีขึ้นในลักษณะไหนคะ
โดย มันนิ่งหน่อยเพราะแต่ก่อนนี้มันดิ้นที่เขาบอกว่าจับลิงมามัดหรือขังกรงไม่มีผิด
มันนิ่งนะคะ ค่ะ คือมันวอดแวบไปคิดเรื่องอื่นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อแต่ตอนนี้เนี่ยเอ่อจิตจับอยู่กับคำภาวนามากขึ้นอย่างนั้นนะคะแล้วคุณยายจับลมหายใจด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่มีผิด ใช่ค่ะออกไปเลย ก็นะมะพะทะเนี่ย
จับตามลมหายใจเลยนะคะ แล้วแล้วจับภาพเลย
ตลอดวันเลยเหรอไม่
ระหว่างที่จะปฏิบัตินะคะ
ปฏิบัติเท่านั้นนะตลอดวันไม่เลย
แล้วแล้วแล้วจับภาพพระด้วยหรือเปล่าคะ
ก็พยายามจับแต่ก็ไม่เห็น
ค่ะ กำหนดไว้ในใจอย่างนี้นะคะค่ะ
ไม่เห็นกำหนด ท่องอยู่ในใจเนี่ย ก็รู้สึกว่าจิตนี่สงบขึ้น พอเรารู้สึกจิตสงบก็ เห็นหลวงพ่อว่าจะสัมภาษณ์จะก็ไม่ได้ตื่นเต้นก็ไม่ได้กลัวมันก็เฉยเฉยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกเฉยเฉย มันก็เฉยเฉยค่ะ ก็หมายข่าวตั้งหลายวันทีนี้ก็อย่างว่าพอนั่งเขาก็เอ๊ะเรานั่งตรงนี้เขาก็มานั่งแล้วจะกราบก็ไม่สบายก็ยิ่งกระเถิบก็ยิ่งไกลหลวงพ่อไปก็ไปทางหน้าพระมากค่ะตอนนั้นก็เอาพยายามจะเพ่งพระพุทธรูปก็ไม่ติดตาย
ค่ะ อืม
เพราะความที่เราไม่ทำ
เออแล้วทีนี้ทางด้านที่หลวงพ่อสอนให้ตัดขันธ์ห้านี่คุณยายตัดขันธ์ห้า อืม พิจารณาเวลานั่งเนี่ยก็ก็พิจารณาตัดขันธ์ห้าไปด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลามันเมื่อยอะค่ะแล้วก็ตัดนะว่า
ค่ะ ตัดยังไงคะ
ก็นึกว่านี่มันก็เป็นอย่างนี้นะเราเกิดมาเนี่ยพ่อเราเกิดมาใช่ไหมมันมีขันธ์ห้ามันก็ต้องเจ็บต้องปวดอย่างเนี้ย
ค่ะ
ตรงนั้นเราก็ไม่เอาแล้วชาติไม่ครบอีกแล้วนะชาตินี้ขอเป็นชาติสุดท้ายขอไปพระนิพพาน
ค่ะ ค่ะ
ตามที่หลวงพ่อสอน
ค่ะ
ก็เรียกว่าท่องแบบนกแก้วนกขุนทองพอมันปวดขึ้นมาก็ท่อง
อ๋อค่ะ แล้วคุณยายแล้วเรื่องความตายนะคะคุณยายนึกถึงความตาย
อ๋อนึกเสมอเรื่องตาย
นึกเสมอนะคะนึกว่าวันนี้จะต้องตายหรือหรือยังไงคะ
หรือตรงนี้ก็แล้วแต่ก็คือว่าพยายามทำทุกอย่างที่มีที่จะทำได้ต้องทำเราไม่รู้มันจะตายเมื่อไหร่อันนี้เป็นมานานแล้ว
นะคะ เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ
ทำไม่ให้ภาระมันติดค้างอยู่
ค่ะ ค่ะ
ภาระถ้าทำได้พยายามทำภาระให้เสร็จ
ให้จบ
ค่ะ
แม้แต่อย่างว่าหลวงพ่อบอกว่า ให้เรานึกว่าจะทำบุญให้นึกว่าเหอะ
ค่ะ
ถึงตายไปแล้วเนี่ยเราจะได้บุญ
ค่ะ
ก็ยังไม่ยังไม่ไว้ใจถ้านึกจะทำนี่มันจะอยากจะทำให้เสร็จไปเรื่องบุญ
ไม่ว่า
ค่ะ
ถ้าคิดอยากจะทำอะไรนี่รู้สึกอะ อย่างหลวงพ่อว่ามันกำไรดีแต่ว่า จิตมันยังไม่ชอบมันยังถ้าจะทำนี่ทำให้เสร็จไป
จะต้องตัด ค่ะ
ในเมื่อเรามีจะทำคิดอยากจะทำ
ค่ะ
นะคะแต่อย่างหลวงพ่อว่าน่ะทำได้แบบนั้นมันดีจริงๆแต่จิตมันยังไม่ยอมรับมันยังอยากจะทำให้เสร็จไปเนี่ย
ค่ะ นะคะนี่เรื่องวิปัสสนาแล้วก็เอ่อเวลาที่คุณยายนั่งปฏิบัติก็ เห็นเรื่องปวดเรื่องเมื่อยก็ก็พิจารณาตัดไปแล้วจิตมันมันรวมดิ่งดีไหมคะเวลาที่ที่พิจารณา
ก็รู้สึกดิ่งดี พอดิ่งดีก็ได้ข่าวว่าหลวงพ่อจะสัมภาษณ์แล้ว เพราะงั้นเราก็นึกว่าเอ๊ะนี่จะได้สัมภาษณ์แล้วหรือ
ค่ะ
แต่ก็มีอยู่อันหนึ่งซึ่งว่าวันนั้นไปฟังเทศที่ บ้านสายลมนะคะไม่ทราบท่านองค์ไหนมาเทศโปรด
ค่ะ
ที่บอกไอ้ที่เราทำทิ้งทำขว้างเนี่ยถึงเวลาเข้ามันก็มารวมจุด
ค่ะ
อันนี้ทำให้ปลื้มใจเพราะว่าฉันนี่ทำทิ้งความขว้างมาตลอดชีวิตเลย
อ๋อ ค่ะ
หมายความว่าทำแล้วไม่ได้อธิษฐานจิต
ไม่อธิษฐานเพราะว่าถือว่าคือบุญ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งอาจจะไปเชื่อหลง ความผิดก็เป็นได้เพราะแหมค้ากำไรเกินควรทำแค่บาทแค่สลึงนี่จะเอาพระนิพพานไอ้เราก็เห็นจริงมันค้ากำไรเกินควร เป็นความจริงใช่ไหมทีนี้ก็เอ๊ะมันก็จริงๆอะมันทำบุญแต่ว่าเรื่องศาสนาแล้วละมานะฮะเรื่องทำบุญก็เออเราก็ทำเพื่อ
ค่ะ
จำลงศาสนาไว้ ก็รุ่นปู่รุ่นย่าท่านทำมาอยู่มันจนถึงให้เราเนี่ยได้รู้ธรรมะจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ทำต่อไป แต่เรื่องอธิษฐานนี่น้อยเหลือเกิน
ค่ะ
นะก็มีอยู่อันเดียวที่ว่ากราบพระแล้วก็ว่าขอให้ข้าพเจ้าสิ้นอาสวะกิเลสถึงความพ้นทุกข์เข้าพระนิพพาน
อ๋อ
ยังก็ไม่ยังไม่ไม่ชาติปัจจุบันหรอกยังไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
นี่
ไอ้เรื่องศีลนะฮะรู้สึกขอเน้นสักนิดหนึ่งรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะคุณยายจากศีลห้าเนี่ยคุณยายขยับมาศีลแปดแล้วนะ
ค่ะ ก็เป็นอีวันที่ไปบ้านคุณประเสริฐ คุณประเสริฐที่เมืองชลค่ะแล้วก็จะไปบ้าน
ค่ะ
ย่าเงี่ยมค่ะวันนั้นเป็นวันเริ่ม
ค่ะ อ๋อ
แต่ทุกครั้งที่เคยไปวัดเนี่ย ก็หลวงพ่อก็บอกว่าคือคล้ายว่าแรกๆนะคะ
ค่ะ
ก็ว่าถ้าใครจะรับศีลแปดก็ให้ทานอาหารเย็นก่อนห้าโมงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็พยายามทำ แล้วก็บางวันก็ ยังไม่ทันทานข้าวเนี่ยก็หลวงพ่อให้ศีลแปดถ้าใจมีศรัทธาก็รับขึ้นมามันก็ไม่หิว
ค่ะ
ซึ่งก็เคยทำมาสองสามครั้งวันนั้นเป็นวันตั้งใจเลยว่าเอ๊ะในรถคันเดียวนี่สี่ห้าคนเข้าศีลแปดทั้งนั้นวันนี้เราเอามั่งละศีลแปดนะมันก็ได้
ค่ะ
นะฮะได้แล้วจนกระทั่งมาเข้าพรรษาก็ตั้งใจว่าทุกวันพระ
อืม
ก็เริ่มขยับขึ้นหน่อยนึง
ค่ะ
จนกระทั่งได้จนกระทั่งไป ที่สวิตนะคะน้องชายหมอบอกว่านี่มันรู้คนละวันแล้ววันสุดท้ายของวันของในในพรรษาฮะ
ค่ะ
แต่ก็ล้อเล่นนะฉันบอกไม่ได้ยังไงวันนี้ฉันก็ต้องเอาให้แน่เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายพระสุดท้ายสำหรับเรานึก
ค่ะ
ว่าใช่แล้ววันที่ของเรา
ค่ะ
เนี่ยก็เลยบอกก็ปีนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ได้รับ ศีลแปดเฉพาะวันพระนะฮะ
ค่ะ
ได้ตลอด
อืม
พรรษา
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เห็นไม่ค่อยจะทานอีกแล้วฮะ
ตอนนี้ตอนไปวัดนี่ค่ะรับศีลแปด
อ๋อ
ตลอด
ตลอดที่ไปวัดที่ไปฝึกนี่นะ
ก่อนก่อน
อ๋อ
เข้าใจว่า เป็นการดีอย่างหนึ่งคือว่าหนึ่งไออาหารเนี่ยมันไม่เข้าไปยุ่งไอตอนที่เราจะ
ค่ะ
นั่งทำสมาธิเนี่ย นะแล้วก็ทำให้เราสำรวมขึ้นอีกเนี่ย
แล้วเอ่อคุณยายคะแล้ววันที่หลวงพ่อสัมภาษณ์เนี่ยนะคะคุณยายทำสมาธิได้ดีเป็นพิเศษหรือเปล่าคะวันนั้น
ก็
หรือว่าเหมือนปกติ
รู้สึกว่าเมื่อรู้สึกก็เท่าที่ดีค่ะ
ค่ะ
คือมันไปเริ่มดีที่วัดนั่นนะฮะ
ค่ะ
ไปเริ่มดี
ค่ะ
ไปเริ่มดีที่วัดนั่นนะ
ค่ะ เอ่อ แล้วมีอาการเป็นยังไงคะคุณยายลองเล่า เอ่อตั้งแต่หลวงพ่อเริ่มสัมภาษณ์คุณยายเห็นภาพตั้งแต่ก่อนหลวงพ่อสัมภาษณ์แล้วหรือเปล่า
เห็นแต่สว่างค่ะ
วันนั้นเป็นวันเป็นคืนวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
ค่ะ
พฤศจิกายนนะฮะ
ค่ะค่ะ
ที่ถูกสัมภาษณ์
ค่ะ ก็เห็นแต่แสงสว่างนะคะ
ค่ะ
เห็นอยู่ก่อนหลวงพ่อมาหรือว่า
ค่ะเห็นก่อนคล้ายว่าจิต รวมสมาธิอะไรนะ
และไอ้ไอ้ที่อาการหมุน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 นั่นมันเกิดอีกหรือเปล่าคะไม่มีนะคะ
ไม่มีแล้ว ค่ะเกิดที่บ้านสายลมครั้งเดียวนั่น
อ๋อค่ะ
เกิดครั้งเดียว
ค่ะ
ใจมันก็นิ่งๆ
นิ่งแล้วก็พอนิ่งคำก็
อ๋อ
จิตมันนิ่งไม่วับแวกมันอย่างทุกทีค่ะแล้วก็มันก็เห็นเป็นสว่างอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลวงพ่อก็เข้ามาก็ถามว่าสว่างไหม
ค่ะ
เราก็ตอบขึ้นไป นะตอนนี้มีอีกอันหนึ่งซึ่งฉันก็
ค่ะ
เป็นคน จำอะไรไม่ค่อยแม่นอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องสวดมนต์เนี่ยไม่ค่อยได้ โดยมากมีคาถาอะไรมาเนี่ยหมอก็บอกให้ท่องฉันก็บอกหมอต้องจดมาจดแล้วก็ท่องให้ฟังสองสามครั้งก็ตัวเองก็พยายามท่อง
ค่ะ
ทีนี้ หลวงพ่อก็ถามว่าเห็นอะไรไหม
ค่ะ
ฉันก็บอกก็ยังไม่เห็นหรืออะไรอย่างนี้นะฮะจำไม่ได้ทีเดียวก็หลวงพ่อก็นำว่าให้อาราธนาพระพุทธเจ้า
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอย่างสัมภาษณ์คนอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
นะฮะให้ให้บารมีที่เราได้ทำมาแล้วจำนวนเท่าไหร่อะไรที่ท่านว่าเนี่ยแต่นี่ไอ้ความจำของฉันที่ไม่ดีเนี่ยก็กลัวว่าเดี๋ยวหลวงพ่อว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาว่าอีกเนี่ยมันจะว่าไม่ได้
ทวนกลับ
ค่ะ
ทวนไม่ได้
ไม่ทัน
ค่ะ
พอหลวงพ่อเอ่ยปั๊บฉันก็ตามอ่ะหลวงพ่อเร็วยังไงฉันก็วิ่งเร็วอย่างนั้นว่าตามไปนะพอคำสุดท้ายหลวงพ่อก็สว่างไหมก็สว่าง
พูดเร็วมาก
อืมมันสว่างขึ้นเลยนะคะ
มันสว่างขึ้นแล้วเราก็ตอบหลวงพ่อไปค่ะ
อ๋อ
เอาแล้วเห็นไหมอ่าเป็นยังไงนะฮะเห็นเป็นภาพพระหรือเห็นพระพุทธเจ้าไหมอะไรเนี่ยนะฮะก็จำไม่ได้ค่ะก็บอกว่าท่านยังไม่เห็นเอาท่านก็ขอบารมีพระพุทธเจ้าให้ยังไงท่าน
ค่ะ ค่ะ
เรา
ว่าเนี่ยฉันก็ต้องรีบว่าตามไปนะมันก็เป็นผลอย่างหนึ่งซึ่งว่า
ทำให้จิตเป็นหนึ่ง
อืมค่ะ
ทำให้จิตเป็นหนึ่งโดยโดยอีตอนนั้นไม่รู้สึกนะฮะจนกระทั่งรุ่งขึ้นแล้วถึงมารู้ว่าเอ๊ะนี่มันก็เป็นผลดี
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งในการที่เราตามหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ
ทียิบยิบยิบท่านว่าแล้วก็ว่าตามยิบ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 ไปเลยนะฮะ
ค่ะ
พอเสร็จคำสุดท้ายท่านก็จะถามว่า ถึงหรือยังพระนิพพาน
สว่าง ค่ะ
เราก็ถึงแล้วพระนิพพาน
มันมันรู้สึกขึ้นในใจนะคะ
ใช่
เห็นภาพนะคะ
มโน เห็นนิดนิด
ค่ะ
แล้วแล้วก็หลวงพ่อก็ถามแล้วก็ มองดูมอง มองด้วยจิตใช่ไหมฮะมองด้วยจิตหลวงพ่อก็เห็นเรานิ่งก็ถามเห็นจุดจุดจุดไหม
ค่ะ ค่ะ
เออเราเห็นจุดเราก็บอกท่านไปท่านบอกนั่นแหละใช่
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านก็ บอกอีก นะฮะจะให้ทำยังไงแล้วก็ตามไปเลยฮะ ก็ถามว่าเห็นไหมข้างซ้ายมือมีใครบ้าง อะไรเนี่ยนะเราก็เห็นลางๆก็บอกท่านไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางขวามือนี่ชัดเลยเห็นมียังกา
เทวดา
เทวดาอะไรเนี่ยโอ้นิดหนึ่งเนี่ยค่ะ สักศอกหนึ่งนี่ค่ะมาอยู่ข้างขวา
ค่ะ
เทวดาอย่างนี้แปลกที่สุด
มือเนี่ย ก็เห็นหลวงพ่อก็ถามว่าทางขวามือเนี่ยมีอะไรก็บอกเห็นมีเนี่ยค่ะเทวดา ก็หลวงพ่อก็บอกว่า
บอกได้ไหม
บอกไหมว่าเป็นองค์ไหนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า ท่านพระกัสสป
ค่ะ
หลวงพ่อก็บอกว่าไหนถามท่านให้แน่สิ
เป็นพระพุทธองค์
ท่าน
พระพุทธกัสสปหรือ
พระพุทธกัสสปหรือว่าท่าน
มหากัสสปะ
มหากัสสปะ
ค่ะ
เราก็ทำจิตสงบนิดนึงก็ออกมาเป็น มหากัสสปะ
ค่ะ
อะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็หลวงพ่อก็บอกว่าให้เราอธิษฐานเอง
ถูก ค่ะ
ว่าถูกคือตอบไปแล้วหลวงพ่อก็บอกว่าถูก
ค่ะ
นะ
ตอนนั้นใจชื้นขึ้นนะ
ใจมันก็ชื้นขึ้น
อืมค่ะ
นะฮะ ชื้นขึ้นเดี๋ยวตอนนี้หลวงพ่อว่าอะไรเราก็ตามเรื่อยค่ะ
ค่ะ
ซอยถี่หลวงพ่อว่าถี่ยังไงเราก็ว่าถี่ตาม คือไม่ขาด
ว่าในใจอ่ะไม่ใช่
ว่าในใจ
ค่ะ ค่ะ
นะตามเรื่อยค่ะ ก็เลยทำให้
ถามค่ะ
ให้ให้นั่น
คุณยายคะแล้วตอนนั้นอารมณ์เป็นไงคะ
อารมณ์ก็นิ่งดี
นิ่ง
และสว่างค่ะ
สบายใช่ไหมคะ
สบาย
ที่นี่เออคุณยายจับอารมณ์อย่างระดับดาวดึงส์หรือที่พระจุฬามณีท่ามกลางพระอริยเจ้า ใกล้พระพุทธองค์กับ อารมณ์ในแดนพระนิพพานเนี่ยรู้สึกว่าต่างกันไหมคะ ความเบาอ่ะอย่างที่พูดกันนะเบาๆเนี่ยเบาต่างกันมั้งไหม
ต่างนะก็รู้สึกเบาค่ะตอนนั้นหลวงพ่อให้เทียบเหมือนกันนะ
อ่า
ค่ะ
หรือมันจะเทียบได้ที่สี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะนั่นนั่นนั่นเทียบเทียบอารมณ์ในพระจุฬามณีว่าเป็นพระ
อะไรก็จะ ค่ะ
เอ่อเอ่ออริยเจ้าขั้นไหนแต่ที่นี้หมายที่นี่ไม่ได้หมายคำถามถึง ความเบา ตัวหรือเบาใจอ่ะ
เบาหมดนะฮะแม้แต่เมื่อยปวดไม่มีแล้ว
เอ่อเวลา
ของระดับต่างๆนะ
ของ ค่ะเวลาที่คุณยายอยู่ที่พระจุฬามณีกับคุณยายอยู่บนพระนิพพานเนี่ยมันมีความเหมือนกันแตกต่าง
ที่ แตกต่างกันไหม
แตกต่างค่ะมันเบากว่ากันมาก
กันนะคะแตกต่างนะคะ เบากว่ากันนะคะสว่างกว่ากันนะคะ
ค่ะแล้วก็สว่างกว่ากัน
ค่ะแล้วเห็นชัดกว่ากันนะคะ
ค่ะเห็นชัดกว่ากันแต่ว่าก็ยังไม่เห็นมันอย่างเหมือนอย่างโทรทัศน์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นเรื่องรางก็เรียกว่าก็นับว่าบุญแล้วเพราะเรานี่ปฏิบัติน้อยที่สุด คุณลองคิดซิว่ากี่วัน
ยายเล่นเก็บเล็กผสมน้อยมาตั้งนาน
นะคะ เอาก็นึกอย่างนั้นค่ะก็ตอนที่ท่านเทศนั่นนะคะที่บ้านสายลมนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านรู้สึกว่า มีความปลื้มใจว่าเอ๊ะไอ้ที่เราทำทิ้งทำขว้างมาตลอดเวลาเนี่ยตลอดเวลาจริงๆค่ะ
ค่ะ
ว่าเออมันคงได้ผล
ค่ะ
ก็ไปนึกว่าคงได้ผลในตอนที่เราจะตาย
ค่ะ
จะกลับ
ก็นึกถึงท่านอ๋อยอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็นึกว่าถ้าเรา เจ็บจริงๆเนี่ยมันจะตัดตอนนั้น
ค่ะ
ก็ไม่นึกว่ามันจะมาได้ตอนนี้
ทีนี้ได้ยินคุณยายอธิบายให้พุทธาทราบถึงคือหลังจากคืนวันที่ยี่สิบแปดถูกสัมภาษณ์แล้ว
ลุกขึ้น ลุกขึ้นที่
ก็ก็อธิบาย
ที่เก้า
คือเริ่มอธิบายให้พุทธาบอกว่าคุณนะคุณต้องจับตามหลวงพ่อทุกคำพูดไปและให้แถมปัญญาเข้าไปด้วยนะปัญญาของเราที่ต้องใช้เนี่ยคุณยายหมายความว่าไง
หมายความว่าด้วยความปัญญาเราต้องตามถี่หลวงพ่อไปนะฮะ
แล้วก็บวกปัญญาเนี่ยคืออะไร
ด้วย ด้วยบวกปัญญาว่า หลวงพ่อถามเนี่ยเราจะต้องตอบให้ได้ทันทีใช่ไหมฮะ ถ้าท่านถามว่าสว่างไหม มันมันจะคงที่แค่นั้นน่ะมันจะไม่ดับมืดลงมาเราก็ต้องตอบว่าสว่าง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันจะมันเพราะคนอื่นฉันไม่รู้เขาจะเห็นยังไงแต่ฉันนี่มันช่วงเวลามันน้อยแล้วอายุก็มาก ใช่ไหมฮะไอความสับสนเนี่ยมันจะมีขึ้นเพราะงั้นก็จะเนื่องด้วยบุญบารมีหรืออะไรเนี่ยก็ตอบหลวงพ่อไปได้ทันที ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ซึ่งว่าไอความสว่างมันก็สว่างขึ้นนิดเดียว แต่ด้วยจิต ด้วยจิตเนี่ยนะฮะ ตอบ